สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กรุงเทพ บรรยากาศกรุงเทพครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ตลาดโบเบ้ กำลังจะย่างไปไส อันนี้มาพักอยู่กับหลานก่อนนะ กำลังจะไปที่ทำงานเนาะไปเบิ่งหน้างานว่ามันจะเป็นแนวใด นั่นเอง ตอนนี้ก็มาอยู่กับหลานอยู่โบเบ้ นี่ตลาดโบเบ้จะประมาณนี้ยังบ่ทันเปิดเนาะ บางคนก็เปิดแล้ว ตลาดขายส่งเสื้อผ้า ในบรรยากาศทุกคนอยู่กรุงเทพมื้อแรกจะเป็นแนวใดเนาะ ยังบ่ชินเคยเลยจะรอดหรือเปล่า <laughs> จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือจะร่วง
โสมกับที่หนูหยุดโอ้โห
ของขายเพียบเอ้ยอันนี้ไก่ตุ๊จีนมีสูตรตุ๊จีน มีสูตรตุ๊จีนด้วย รถมา นี่เยอะเลยของเยอะเนี่ย บรรยากาศอันนี้ที่ตลาดโบเบ้ นี่อันนี้แม่น้ำอะไรคลองแสนแสบบ้างเนี่ย ที่คลองแสนแสบ เกิดคึกคักเนาะเราอยู่แต่บ้านนอกนะบ่เคยเข้ามาในเมือง <laughs> บ้านนอกเรามีแต่ต้นไม้ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองมีแต่ตึกมีแต่รถ นี่บรรยากาศตรงไหนเนี่ยเขาปรับปรุงใหม่นี่เป็นที่ นั่งพักสบายสำหรับคน แล่นออกกำลังกายหรือเปล่าไปทางไหนตา ไปไหนวะ
บ่ทางพี่นะ
ต้องข้ามถนนนี่หวะ ข้ามจังได
เจ้าถ้าเจ้าที่นั่งเรือฮะ เจ้าก็ต้องเดินไปอีกฮะ
นี่ก็จะข้ามถนนตรงนี้
เจ้าต้อง
รถเยอะไหม
นั่น หรือเจ้าที่บอกตุ๊กตุ๊กตุ๊กฮะ
ฮะ
หรือเจ้าที่บอกตุ๊กตุ๊ก
บอกอย่างนะ
บอกตุ๊กตุ๊ก
บอกตุกๆไปทางไหน
คุณนั่งคุณ ต้องรอ
ไปสยามไง
เขาก็บอกเขาเดียวไปสยาม
ต้องนั่งเรือไปต้องสยามเหรอ
โบนั่งเรือไปโลตัสก่อนแล้วก็เดินไปสยาม อันนี้ฟังโลตัส
นั่งเรือไปลงโลตัส
โลตัสเพชรนะเขาเดินเขามามันสิมีโลงจอดรถนะ เดินหน้าสีโลงมอไซค์ เสร็จ ออกไปข้างนอกค่ะแล้วก็
<laughs>
เดินไปนั่น นี่ให้เดินไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวทางนี้
แล้วก็ไปสยามเนาะ ต้องย่างไปมันบ่
แม่น
ไปลงโลตัสแล้วก็ย่างไปสยาม <laughs> มีคนนำทาง คนนำทางเนี่ย
ปีได้ทางไปโลตัส
บ่ นี่ไงเรือเข้ามาแล้วบ่ ยัง โอ้ของเสื้อผ้าเยอะเลยพี่น้อง มีคนนำทางเขาอยู่น่านเขาอยู่กรุงเทพน่านเขาหู แล้ว คนบ้านนอกบ่ฮู้ทางไป
ถ้าเราไปซื้อกับพวกจริงเลยใช่ไหมอาจจะลดอ่ะมีลดตัวจริงแต่ว่าไม่เยอะ
จะรอดหรือจะร่วง โอ้ของขายหลายดีพี่น้องมันเป็นตลาดขายส่งเนาะมีแต่เสื้อผ้า ใครสนใจก็ซื้อไปขายได้นะเนี่ยเต็มเลย เพียบเลยในเสื้อผ้า ตรงนี้จะเป็นคลองแสนแสบ อันนี้อยู่ในเรือนะทุกคน นั่งเรือไปลง อะไรเขาบอกโลตัส บรรยากาศอยู่ในเรือ ประมาณนี้ ยามเช้าอากาศดีมากเลย ค่าโดยสารเท่าไหร่วะ12 บาท ค่าโดยสาร12 บาท ครั้งแรกในนั่งเรือ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ มองบนเห็นข้างนอกแล้วเขาเอาผ้าปิดไว้อะ ตอนนี้อยู่ที่สยามพารากอนนะทุกคนกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปลงสถานีทองหล่อว่าพ่อจะไปทำงานที่ทองหล่อนั่นเองแต่ว่าจะไปถูกหรือเปล่าอันนี้ก็รุ่นไปเรื่อยเนาะเพราะว่า บ่เคยมาพี่น้องก็ถาม ทางน้ำคนที่เขาใส่ชีวิตอยู่กรุงเทพนะว่าให้ไปนั่นไปนั่นเนาะแต่บ่ฮู้จะไปถูกหรือเปล่ากะทดลองผิดลองถูกกันไปเนาะครั้งแรกในการใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนั่นเองแต่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นนะทุกคน ประมาณนี้ บรรยากาศยามเช้าประมาณนี้ จะไปถูกหรือเปล่า อ๋อนี่เปล่าชิดขวา นี่เขาจะมีที่ซื้อตั๋วตรงนี้ซื้อตั๋วตรงนี้ เลี้ยวผ้าเลี้ยวยางรอบๆก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่เคยมาเด้อ ยางเมืองแป๊บหนึ่งว่ามันจะเป็นแนวใด คนที่เคยเขาสิว่าเอ้ยคือบ้านนอกเขากรุงแท้ นำบรรยากาศตรงนี้ประมาณนี้ บรรยากาศประมาณนี้เด้อทุกคน อันนี้ก็จะถือว่าเป็นห้างใหญ่เนาะสยาม Private น่าจะเป็นโรงแรม Private น่าจะเป็นห้องพักส่วนตัวประมาณนั้น นี่ตอนเช้าๆคนกับพุ่นพ่านประมาณนี้ยังบ่ค่อย เยอะปานใดเนาะ งงมากนะ จะไปถูกหรือเปล่า เดี๋ยวบ่พ่อไปซื้อตั๋วก่อนเด้อทุกคน สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็มาถึงสถานีทองหล่อเลยเนาะนั่งรถตั้งแต่ สยามพารากอนมา ก็ไม่ได้ยากนะพี่น้องการเดินทางในกรุงเทพก็ไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่ามาครั้งแรกเขาอาจจะทำความเข้าใจหน่อยเนาะเพราะว่า เราไม่เคยมาเลยถ้าเคยมาแล้วก็อาจจะง่ายสบายก็บอกว่าการเดินทางในกรุงเทพนี้คือสะดวกสบายนะเพราะว่าถ้าเราเคยมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าครั้งแรกที่เคยมาก็ยังงงๆอยู่เนาะก็ต้องถามพนักงานเขา อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้เนาะ นี่ก็บ่ค่อยมีคนเด้บ่ค่อยมีลงโอ้ย บ่ค่อยมีคนลงสถานีนี่เท่าไหร่เนาะ ในบรรยากาศก็คือจังหวะเงียบเหงามากๆเลยนะทุกคน ก็ลงไปนะ แต่จะถ่ายไม่ค่อย ได้เต็มที่นะทุกคนเพราะว่ายังงงๆอยู่ เนาะ ที่ทำงานอยู่สุขุม อยู่ทองหล่อแต่ไม่รู้ว่าซอยไหน หลังจากตอนเช้าไปเบิ่งงานมาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาแล้วคือมันงานมันก็โอเคอยู่แต่ว่าเราหาห้องยากเหลือเกินพี่น้องแถวทองหล่อหาห้องยากมากห้องที่มีก็แพงๆซึ่งเราสู้บ่ไหวนะ ยังบ่ได้คุยกับเขาเลยว่าจะทำต่อหรือเปล่าแต่คิดว่าบ่น่าจะทำนะเพราะมัน ไม่ไหวจริงๆพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจะนั่งเรือกลับ ที่พักนั่นเองเนาะแถวโบเบ้นั่นเองเนาะ คือมันบ่ไหวนะก็ยังบ่ได้คุยเลยจริงๆงานมันก็ น่าจะโอเคอยู่นะบ่ได้ยากพอปานใดพี่น้อง เป็นงานในห้างแต่ว่าเราหาที่พักบ่ได้แล้วจะเดินทางไปนี่คือยากหลาย ค่าใช้จ่ายคือแบบว่าครึ่งต่อครึ่งเลยคือไม่รอด มันนะก็เลยคิดว่า จะคุยกับเขาแล้วว่าจะบ่ทำเนาะจะลองหางานใหม่ทำดูเนาะเพราะว่ามันเดินทางยากอะนะ แล้วเรามาบ่มีที่พักนั่นเอง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี